วันที่ 4 สิงหาคม 2568 อำเภอแม่วงก์จัดโครงการชุมชนเข้มแข็ง ใส่ใจเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 และทำกิจกรรมห่มดินเพื่อฟื้นฟูดินที่เสื่อมสภาพ วันที่ 6 สิงหาคม 2568 ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 8 นครสวรรค์ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ ศาลาประชาคมอำเภอแม่วงก์ โลหิตที่ได้จำนวน 147 ยูนิต ผู้บริจาคดวงตาจำนวน 7 ราย บริจาคอวัยวะจำนวน 6 ราย วันที่ 10 สิงหาคม 2568 จัดกิจกรรม วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี 2568 ณ ศาลาประชาคมอำเภอแม่วงก์ ซึ่งมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และอ่านสารส่งความปรารถนาดีถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยมีนายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์เป็นประธาน วันที่ 12 สิงหาคม 2568 อำเภอแม่วงก์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 และจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ ณ แปลงยางนาเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์เป็นประธาน วันที่ 15 สิงหาคม 2568 วิทยาลัยเทคนิคแม่วงก์จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาวิทยาลัยเทคนิคแม่วงก์ ครบรอบ 29 ปี ประจำปีการศึกษา 2568 ณ อาคารหอประชุมวิทยาลัยเทคนิคแม่วงก์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษา และผู้ปกครองเข้าร่วม ในห้วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2568 ปลัดอำเภอประจำตำบลลงพื้นที่จัดประชาคมหมู่บ้านเพิ่มเติม เพื่อทำการรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ตำบลเขาชนกัน และตำบลแม่เล่ เพื่อดำเนินการตามมาตรการต่อไป ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอแม่วงก์ ร่วมกับชุดสืบสวน สภ.แม่เล่ ลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ โดยอำเภอแม่วงก์ได้ดำเนินการตามมาตรการในการขับเคลื่อนนโยบายการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง วันที่ 20 สิงหาคม 2568 นายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์ ร่วมโครงการปลูกป่าและบำรุงรักษาต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่วงแม่เปิน บริเวณเขาแหลม โดยมีนางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน วันที่ 21 สิงหาคม 2568 นายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์มอบหมายให้นางสาวเจนนิสา ภูลเขตกิจ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานมอบโล่เข็มกลัดเกียรติคุณและเงินของสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ให้แก่ผู้สูงอายุรายนางเย็นแสนสุข อายุ 107 ปี ณ บ้านเลขที่ 13 หมู่ที่ 23 ตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วงก์ จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 25 สิงหาคม 2568 นายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์ลงพื้นที่มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ หมู่ที่ 8 ตำบลวังซ่าน ซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุไฟฟ้าลัดวงจร วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์ถวายการต้อนรับพระเทพรัตนนายก ประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า พร้อมคณะกรรมการโดยลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ประจำปี 2568 ประจำหนเหนือ ณ วัดศรีกัลยาณนิคม หมู่ที่ 7 ตำบลวังซ่าน วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลวังซ่าน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่วงก์ นำโดยนายศักดา สำเภาเงิน นายอำเภอแม่วงก์ นายสุทธิพงษ์ วัดเมือง พัฒนาการอำเภอแม่วงก์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมแสดงความยินดีกับผู้รับมอบใบเกียรติบัตรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วงก์ นำโดยนางสาวจุฬาภรณ์ บุญศักดาภรณ์ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอแม่วงก์ นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันประกวดชุดรีไซเคิล ในโครงการกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ณ อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการ บึงบอระเพ็ด โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ